อ๋อเข้าประตูนู้นสิใช่
ป้ายที่สองเป็นป้ายอนุบาลครูนะครับถือโดยเด็กหญิงนันทพัฒน์ใจชื่อ ชั้นป สี่ ทับ
ดรัเด็กชายนักกิจนะคะสี
ขบวนธงชาตินะครับเป็นเด็กหญิงสุ รีรัตน์ เด็กหญิงกัญจนาธรยุติพงศ์
สีดงพุกนะคะนักเรียนชั้นป สามที่สี่ทับเก้าค่ะอ่านชื่อผิดประการใดขออภัยด้วยความอย่างมากค่ะ
ต่อไปก็เป็นขบวนธงนะครับ ตามด้วยขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับจากนั้นก็จะเป็นขบวนวงดุริยางค์โรงเรียนนครขอนแก่นครับนำขบวนนักเรียนเชิญเชิญวงดุริยางค์นครขอนแก่น วงดุริยางค์ ครับกิจกรรมที่ สีแดงควบคุม ที่
ดรัมเมเยอร์ร้อยไม้
ด้านทิศ ใต้นะครับ หน้าต้นไม้
อ่ะตรงตรงอาหารหน้ามา อ่ะ
สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะในวันนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ตรงบริเวณนะคะรับชมหรือรับเชียร์ลูกๆของเรา รอบๆสนามของเราได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะผู้ได้รับมอบหมายให้บรรยายคอนเซ็ปต์ของขบวนในแต่ละสีนะคะ ที่ประรำพิธีได้เลยค่ะ
นะครับขบวนในแต่ละสีนะครับจะมีผู้บรรยายนะครับคอนเซ็ปต์
ป้องไปยืนตรงนั้น พาก้าวไปยืนตรงนั้นแม่ถ่ายรูปให้ เนี่ย
น้องที่เขาอยู่นะ
อ๋อเหรอเขาเรียกพี่ป้องเหรอ ผมเนี่ยนี่แห เนี่ยไปยืนอยู่ตรงเนี่ย หันหน้ามาอ่ะเดินเดินไปถอยไปถอยไป หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวรอสีม่วงมานะสีม่วงยังไม่มา
แฟบหมดแล้ว บาร์บี้ มีนางฟ้าด้วยป้อง ฟ้าขบวนเดียว มันหมื่นหรือเปล่าทางนี้ ขบวนละกิโล
อ๋อหนา
อีสานบาร์บี้ เออ ตรงนี้อีสานบาร์บี้ ไอ้บัฟฟาโลเด็กบ้าง มีข้าวด้วย เห็นยัง ได้กี่รูปแล้ว โอเคเห็นแล้ว
รูปที่สามมันไอเนี่ยมันมีคนมาบัง
เหรอ อ๋อ นี่เหรอ นี่ไงนี่ก็ได้ โอ้ป้องมีพญานาค โอ้ ทีมเชียร์แน่เลย เพื่ออะไร อย่าเพิ่งกินสิ
หนูหิว
ยิ้มไปลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วยิ้มไว้ให้ประกาศเห็นรอยยิ้มสวยๆ ยิ้มไว้ลูกได้แล้ว
ซอฟต์พาวเวอร์ คณะสีที่ กำหนดไปแล้วนะครับให้สไลด์ไปทางทิศใต้นะครับเพื่อที่จะเดินหาคณะต่างๆไปทางแอเชียนะครับเพราะสีชมพูเดินออกแล้วนะครับสีเขียวธรรมดาก็สไลด์ตามไป สีม่วงก็สไลด์เต็มไปด้วยสีชมพูและพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ถ่ายทอดเรื่องราวจากโลกของบาร์บี้ที่สะท้อนหลากหลายมิติผ่านตัวตนของเด็กๆในแต่ละระดับชั้นนะครับผู้ถือป้ายคณะสีชมพูนะครับเด็กชายไตรยพลพานิชเด็กหญิงมาณลินีคุณภักดี เด็กหญิงสิรินดาไทยธนา นะครับ โดย ขบวนต่อไปนะครับตามด้วยขบวนดรัมเมเยอร์จากทีมของบาร์บี้นะครับก็จะเป็นไปด้วยขบวนการลายผสมยางของคณะสีชมพูครับ ไปพบกับดรัมเมเยอร์บาร์บี้สี่ร้อยน้อยนะครับของคณะสีชมพู บาร์บี้ในฐานะนางฟ้าผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาความบริสุทธิ์และความงามที่ มอบความสุขให้กับทุกคนนะครับ ตามด้วยขบวนปสามนะครับที่มีในตัวเด็กผู้หญิงทุกคนนะครับพร้อมสร้างแรงบันดาลใจล้อมและสร้างโลกที่ยั่งยืนนะครับตามด้วย ขบวนปสองซอฟต์พาวเวอร์ภาคภูมิ และตามมาด้วยขบวนของชั้นปหกนะครับที่จากจากชั้นอยู่ที่สร้างความแรงใจ และปิดท้ายด้วยคณะครูสีชมพูนะครับ แต่ละขบวนพาเหรดนะครับสะท้อนนะครับความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ของแต่ละ ได้เป็นอย่างดีนะครับและทั้งหมดนี้คือคณะสีชมพู
ขององค์ราชองค์ราชินีค่ะ เป็นเรื่องราวของเหล่ากินรีมังกรมังคาเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ภายในดินแดนแห่งวรรณคดีนั่นเองค่ะ และเด็กหญิงชนิดาสว่างนำชัยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับเก้าค่ะ ชี้ให้เห็นถึงสีสันชั้นสูงของไทยสังคมความประทับใจ นะคะวันนี้เราก็จะได้เห็นการแสดงหลากหลายอย่างรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น ในขบวนกลางคืนนี้ค่ะ และน่าสนใจในเวลาตีสองกันเลยทีเดียวค่ะ เด็กหญิงสุกัญญาไซงาออกเล็งเห็นวิถีชีวิตของคนจิตรและความรักสีสันของคนที่
ด้วยนะคะวันนี้เรามาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในธีมของดรัมเมเยอร์สีม่วงรุ่นเล็กนะคะโดยเป็นการรวมพลังตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสามค่ะของชาวอีสานใต้รวมถึงประเทศม่วงนวราตรีขอเสียงปรบมือให้นวราตรีของเราด้วยค่ะซึ่งคณะสีม่วงของเรานะคะตั้งใจจำลองนะคะบริเวณหน้าวัดแขกซึ่งเป็นความเชื่อทางด้านศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะเป็นการเฉลิมฉลองบูชาองค์เทพเป็นการแต่งกายด้วย อ่าธีมอินเดียนะคะธีมที่นิสานนะคะน้องๆของเราแล้วก็การแต่งกายที่แตกต่างหลากหลายนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้เป็นการเฉลิมฉลองเพื่อ ของธรรมะจนตาธรรมนะคะ และตามด้วยค่ะกองทัพ ของเรานะคะซึ่งทุกท่านจะเห็นได้ว่านางป้ายแต่ละป้ายในธีมของเรานะคะก็จะเป็นนางอัปสราหรือว่าเป็นเกี่ยวกับพราหมณ์ฮินดูนะคะซึ่งเราต้องการนำเสนอท่าน ท่านนะคะในในธีมม่วงเทวนครค่ะเอานะคะท่านประธานศรีคุณครูบุญรวิภาแก้วศรีหาบุตรนะคะและมีคณะครูอีกหลากหลายนะคะในทุกๆชั้นเลยซึ่งคณะครูสีม่วงในปีนี้นะคะเป็นดุจดั่งพรหมลิขิตจากสวรรค์ที่พวกเราได้มารวมตัวกันซึ่งเป็นความภาคภูมิใจเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ครับผมขอขอบคุณครับคุณครูนันทพัฒน์ทองดีคุณครูวัชราพรเสริมประสาทนะครับที่ปรึกษาคณะศิษย์แสงแล้วก็ประธานคุณครูอาพรคำบุญ นะครับหลังจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการแสดงพิธีเปิดของอนุบาลขอนแก่นเกมส์นะครับซึ่งในปีนี้เราได้จัดการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับซึ่งคณะคุณครู สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ได้ฝึกซ้อมนะครับในชื่อชุด Soft Power of อนุบาลขอนแก่นนะครับ อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการประจวบสิริพัฒน์นะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูวันธนาสิริพัฒน์ที่ปรึกษาโครงการห้องเรียนพิเศษแล้วก็ฝึกซ้อมโดยคณะคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกท่านนะครับโดยนำโดยคุณครู มันธนาพิทักษ์นะครับและคณะคุณครูในสายชั้นป สี่ ซึ่งเป็นการ
ฝากติดตามช่องปกป้องแฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อน
แรงเครื่องแรง ไปแล้วครับตะระตะตะระระระตะระตะตะระระระตะระตะตะระตะไปแล้วครับสีส้มได้ไหมสีม่วงไปเลยสีม่วงไปแล้วครับไม่รอเพื่อนโอ้โหเจ้าหนูสลาตะลวงกดไปแล้วครับโชเต้ไปต่อแล้วโอ้วิ่งไปต่อโก้เล่ครับไม่รอใครแล้วไปส่งไม้ต่อครับผมส่งมาต่อสีเขียวเราอย่ารอช้าครับสีม่วงสีฟ้าและสีม่วงต่อไปด้วยกันเลื่อนเลยอย่างชัดเจน